สวัสดีครับพบกับรถมือสองของ Master นะครับผมวันนี้นะครับก็มาแนะนำรถอีกเช่นเคยครับเป็น Toyota Fortuner นะครับ สามจุดศูนย์ V นะครับตัวนี้จะเป็นขับสองนะครับเกียร์ออโต้นะครับปี สองพันสิบสอง นะครับ ราคานะครับอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ เลขไมล์ครับอยู่ช่วง หนึ่งแสนกับอีก หกพัน นะครับเป็นแสนต้นๆเท่านั้นเองแต่บอกเลยว่ารถคันนี้ก็พร้อมใช้และสวยมากครับเดี๋ยวผมลองพาไปดูรอบๆคันนะครับผม มาครับเดี๋ยวจะพาชมคันนี้นะครับกับ Toyota Fortuner นะครับก็ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ ตัวยางนะครับก็จะเป็นของโยโกฮาม่านะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ นะครับตัวนี้ก็พร้อมใช้นะครับ มาดูตัวรถรอบๆคันนะครับ นี่นะครับกันสาดแท้จากโตโยต้ายังอยู่เลยนะครับตัวนี้ก็บอกเลยว่าออก ห้างมามือเดียวเลยนะครับ ครับภายในนะครับ ดูตะเข็บด้านข้างนะครับก็เดิมๆนะครับ ภายในสะอาดนะครับพร้อมใช้นะครับก็มีปรับสภาพไว้ให้พร้อมใช้นะครับ นี่ครับ ก็เป็น เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งนะครับก็ยังเป็นรุ่นที่ฮิตนิยมกันอยู่นะครับตัวนี้แล้วก็ บอกเลยว่าสภาพดีมากนะครับพร้อมใช้ สมกับราคานะครับตัวนี้ นะครับ นี่นะครับ Fortuner สองจุดศูนย์ V เป็น ดี โฟร์ ดี นะครับ โอเค ผมพาดู ด้านใน ตัวนี้นะครับนี่ครับแผงข้างครับสะอาดนะครับก็เรามีการปรับสภาพมานะครับเบาะปรับไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยนะครับ ให้ดูเลขไมล์นะครับอยู่ที่ช่วงอ่า แสนกับอีกหกพันนิดๆนะครับ พร้อมใช้ครับก็ไม่ตกยุคนะครับสำหรับ Fortuner นะครับตัวนี้ก็มี Navigator นะครับแอร์อัตโนมัตินะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี ด้านล่างนะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ โอเค ผมจะพาไปดูตรงด้านท้ายแล้วก็ตัวห้องเครื่องอีก นะครับ ดูสภาพกันนิดหนึ่ง สวยนะครับพร้อมใช้ มาดูในส่วนของความสะอาดของห้องเครื่องนะครับเครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี นะครับตัวนี้อินเตอร์คูลเลอร์อยู่ด้านบนนะครับเพราะสำหรับเครื่องยนต์ สามพัน นะครับพร้อม hood ด้านหน้านี่นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูสภาพรถนะครับ ก็ต้องบอกว่าคันนี้ก็มีมีเก็บปรับสภาพของเรื่องของสีด้วยนะครับเพราะว่าปีมันอาจจะเลือกนิดนึงนะครับอาจจะไม่ไม่ใช่ ถึงกับเรื่องว่าเป็นเดิมๆนะครับแต่ว่าตัวฝากระโปรงก็เป็นเดิมนะครับอาจจะต้องมีถอดปรับสภาพนิดนึงนะครับรถ ใช้นะครับ ก็ต้องปรับทำสีให้ให้สวยพร้อมใช้กันหน่อย นะครับ นะครับก็ดูฝาท้ายกันนะครับ อ่าไปดูช่องก็เป็นเดิมๆนะครับก็ไม่ได้มีอุบัติเหตุอะไรนะครับแต่ท้ายนี้ก็ไม่มีถอดนะครับน็อตก็เดิมๆหมดเลย นะครับ ไม่มีเลยก็ สะอาดพร้อมใช้นะครับฝากระโปรงท้ายก็เดิมนะครับ ถ้าลูกค้าที่สนใจคันนี้นะครับลองแวะเข้ามาดูก่อนนะครับ เพราะว่าคันนี้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ดาวเริ่มต้นนะครับศูนย์บาทเท่านั้นเองนะครับ สำหรับตัว Fortuner สามจุดศูนย์ วี นะครับ บอกเลยว่าคุ้มนะครับ นี่ครับรอบคัน ก็สวยพร้อมใช้ครับ ลูกค้าที่สนใจครับจัดไฟแนนซ์นะครับก็เข้ามาได้เลยหรือซื้อเงินสดก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ โอเคครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้แล้วนะครับผม มีรถรุ่นไหนที่อยากให้รีวิวนะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับในคอมเมนต์เลยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ